อหย่างบ่แม่นเบิดสากูแล้วบ่ <laughs> ขึ้นหลายแต่ว่าโอ้ยเปียกเบิดกูว่าเบิ่งมันเบิ่งมันไปด้วยน่ะที่กันมันมาหาหมู่มันบอกว่าเดี๋ยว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 โอ้พูดละพูดละไป <laughs> โอ้ยเห็นบ่พี่น้องนี่แหละคือปลาบืน
สวัสดีครับ จะพาไปหาอึ่งกับปลาตอนฝนตก
นี่ฝนก็ตกอยู่ปล่อยๆนะพี่น้องแต่มื้อเว้นนี่ตกแห้งคักนี่วะ <laughs> หาปลาบืนได้เนี่ย <laughs> มามามาหาน้ำกันเมื่อเนี่ยพูน่ะพูล่ะพูล่ะ <laughs> เฮ้เฮ้พูน่ะ <laughs> เฮ้ห่าวดองดองวะเออปลา <laughs> ปลาอหย่างบ่แม่นเบิดสากูแล้วบ่ <laughs> ขึ้นหลายแต่ว่า <laughs> จับดูเบ็ดระวังเงียงปากมือมึงนะ <laughs> โอ้ยฝนก็ตกเนาะ <laughs> เอ้าจับได้บ่เอ้า <laughs> จะไปจับหางมันดิเออจับคอมาเอ้ยเออปักตีนกู <laughs> โอ้ยจับจังไงวะ โอ้ย ว้า ว้า <laughs> ปะใหญ่มันปักมือมึงนะใส่เบิ่งการจับดู โอ้น่ะโอ้เก่งแท้ว่าคนอหย่างวะเออ เอาไปใส่ถัง ใส่เลย เบิ่งการปีนของป่าหมอเด้อไปเข่งเด้อพี่น้องมันไปเร็วแท้ได้อน่ะ <laughs> นะโอ้ยโอ้ยมื่นโอ้ยโอ้ยเปียกเบิดกูว่าเบิ่งมันเบิ่งมันไปด้วยนั่นงงแงงงแงงนั่นน่ะ โอ้ยดีแท้วะไม่เบ็ดไม่จับอีกเบ็ด <laughs> โอ้นั่นน่ะ เอออันนี้ปลาเข็งปลาเข็งหรือว่าปลาเฮ้ยปากมือล่ะ ฮะ
โอ้เจ็บ
ใครจะจับไปมันปากนี่โอ้ย ในว่าเสียนป่าวะ <laughs> โอ้ น่ะได้ยัง โอเค พูดอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวนี่วะ เฮ้ย เบ็ดไปเบิ่งซ้ายกูเบ็ด <laughs> พูดละไปอีกแล้วตัวนี้กะ โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันจะไปเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้อีกตัวนี้อีก เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ฟังดู <laughs> สองตัวอ่ะ ดูน่ะ โอ้ยโอ้มันห่าวน้ำไหมพี่น้อง เบิ่งดู มันห่าวน้ำไหม ดูน่ะ <laughs> โอ้จับยากเลยน่ะนะ <laughs> ขนาดเทียนป่าได้จับบ่อยู่ได้น่ะนะ <laughs> โอ้ยเปียกฝนเลยกล้องเนี่ยนะ <laughs> ได้ยังเบ็ด โอ้สองตัวพร้อมกันเลยบ่ นู่นสุดยอดบักเบ็ด <laughs> เบิ่งนะ ได้ผู้ละวางไฟเสยพ่อป่า <laughs> สองตัวเนาะ เอาไปใส่มาที่เนี่ย ใส่ถัง โอ้ มักแท้วะ ใส่ไหนอะได้จากโตแล้วเบ็ดนับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก
หกตัว
ห้าโตตัวน่ะหกกับอึ้งบ่ได้หกกับหกสั่น <laughs> อึ้งอึ้ง อึ้งไปแล้ว จับเออนี่อีกตัวนึงอ่ะ โอ้อ้ามันอยู่โอ้มันอยู่น้ำกันด้วยนี่แม่ <laughs> มันขี้กันมันมาหาหมูมันบอกว่าเดี๋ยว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 โอ้พูดละพูดละไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยจับยากเอาหายไปไหน
โอ้ ฮะไปไหนอ่ะ ปล่อยมันเป็นแล่นเขาดากมึงหรอบ่
เฮ้ยเฮ้ยหายตัวได้
เฮ้ย ไปใส่อีกอ่ะโอ้เพีย นี่นี่นี่ จับเลย <laughs> โตทั้งนี้ไปใส่โอ้พูดละ <laughs> เออ โอ้มึงโอ้เดี๋ยวเบิ้งตัวนี้มันก็ยิ่งท้องปองยังสิเบ็ด
ท้องป่อง
โอ้
มันอยู่จับยาก
โอ้ จับก็ยาก <laughs> คุบอยู่ปะนั่นแหละ โอ้ดูนะ <laughs> อึ้งสามโตเลยพี่น้องเนาะ ปอก ปอก <laughs> ปอก <laughs> อึ้งสามสี่โตแล้วเนาะปลาก็สี่โตพูล่ะพูล่ะพูล่ะหาวดงดงหาวดงดง <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เบิดบ่อแล้วล่ะเบิดสาแล้วล่ะปลา <laughs> หลายกักเว้ยเบิ่งนะเบ็ดจับไปเบ็ด <laughs> เอา จับได้บ่ เอาปากมึงนะ <laughs> เก่ง เก่งอีหลีนะพี่น้องเพราะว่าเขา กะหาอยู่หากินมาตั้งแต่น้อยตั้งแต่ลูกความแหละสองสามขวบนะครับเอาไปยังอ่ะ ห่วย
หลุดมือ
ฮะ
หลุดมือ
หลุดมือห่วย <laughs> จับดีๆจับดีๆ <laughs> โอ้ได้แล้วสุดยอดเบ็ดเบ็ดเบ็ด เบิ้งแม่เบ็ดคอยดูนะดูว่าไปเลี้ยวแท้วะโว้ยตามสิบ่ทันน่ะนะเออ ฮะเห็นบ่พี่น้องนี่แหละคือปลาบืน นะ ใส่อะ ไปมึงไปใส่มึงจะไปใส่จับเบ็ด จับ <laughs> จับได้แล้วแท้วะ จับโอ้มันเดี๋ยวมันปักมือมึงนะเบ็ด <laughs> จับทั้งสองมือเนี่ยกูล่ะเบิ้งว่าโอ้ไปเร็วแท้เอา เอา โอ้โอ้ยหลายแท้วะมือเนี่ย โอ้ <laughs> โอ้ยจับไม่ได้นะ สุดยอดได้โชว์ดู นี่ไง มือป่าป่า <laughs> สุดยอดนะครับนี่คือปลาดุกนะครับ ป๊อกป๊อกรุ่นน่ะห่าวดงดงให้จากโตแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> จากโตแล้วเบ็ดนับดิ หามาได้เอาไปใส่แล้วอ่ะ <laughs> จากกี่ตัวนับดิ
หนึ่งสองสามอุ้ยเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัว
ปลาหกตัวอึ่งสี่ตัว <laughs> แล้วแรงแล้วเศร้ามวนบ่เบ็ด
สนุกครับ
<laughs> กูถามว่ามวนบ่
มวนครับ
<laughs> นะครับนี่ก็หาอยู่หากินกับบักเบ็ดนะครับนี่แหละผลงานพอนี่สวัสดีครับ <laughs>